บนหัวฉันเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เนี่ยเล่นโทรศัพท์อยู่บนหัวเป๊ะๆเลย
อยู่ที่ตะเจ๊กเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย หลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แหละ ปาดได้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 เอาไม่ปาดอ่ะ เขาบอกว่าปาดได้
อยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นี่เอาดิเอาดิ
เฮ้ยอยู่คนแดงอ่ะ
บนแดงแดง
อยู่แดงแดงแดงไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
รีวิวดอกแดงแดง
สวย
เฮ้ย
เอ๊ะ ฟัง IGL แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะว่าไงวะ เข้าแล้วนะ
กูยิงไม่ทัน
เรา
มันเหลือคนเดียวแล้วไม่ทันแล้ว
อยู่หลังเสาเขียวเขียวอยู่เขียว เออ
โอ้กำ
โคตร
มีใครช่วยทัน
ได้ได้
เหลือ
อยู่เข้าบันไดนะ อยู่เมษาต้องผมเมษาต้องผม
จอดได้ไหมเนี่ย
สวยได้ได้
หาคนล็อกเมษาละ โอ้ เก่งเลยพี่ เหลือพีคพอดี
เอ้า
อ๋อสวย โอ๊ยตกมาตรงหน้ากูด้วย
อยู่ห้องเล็กตัวหนึ่งห้องเล็กตัวหนึ่งห้องเล็กตัวหนึ่ง
ข้างบนข้างล่างว่าเสียงอ่ะ มันมีตัวอยู่ข้างบนอีกตัวนึงนั่นแหละ
พี่ แคปถอยเลยก็ได้นะ เฮ้ย ลันเลยพี่ลันเลยลันเลยเดี๋ยวนี้ ปาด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 
Where's the rest of you?
ปาดชี้เลย
นี่กูรอ
พี่แฟงล็อบบี้ได้บันไดอ่ะ
ตีได้แจบแล้ว แต่ยังหาตัววีจิวไม่เจอ
สวยมากพี่
วิจิวอยู่ห้องน้ำ
เฮ้ยอยู่สวนอยู่การ์เด้นอยู่การ์เด้น
ไปการเด้นการเด้นการเด้น
ไม่ตาย
อยู่มัน เวอร์ติคอลเหรอ
ใช่ ตายได้ไงวะ
เบเกอร์อยู่เนี่ย
เออ ที่มีโดนความเห็นมันเป็นคนแพ้นะ ใส่สวนไว้นะ
โล่เหรอ
เออโล่
เล่นไว้แล้วกัน
โล่ตาย เฮ้ยบอมดับ บอมดับ บอมดับ บอมดับ
เล่นบนบันไดให้อยู่
อยู่ฝั่งขวา
ขวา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 
ดีด้วย ทางขวาทางขวาตะหมู เฮ้ยมันมีที่ปะ
โอ้โห
ค่อยๆค่อยๆค่อย
พี่หลังพี่หลังพี่แจ็ค
Last operator standing.
เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ตรงนั้นแหละกำลังดี ผมเนี่ยดีแล้วโอ้โห
มาเนอร์มาเนอร์พี่มอน
ใช่มัน แต่มันยังดัน เหมือนมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ ทางเนินขึ้นอ่ะ มีแฟลชไหม
ขวา เขาอะไร
หมดแล้วบ้าง เข้าไม่ได้ โซลิดอยู่เหลือง
เฮ้ยใครจ่อวะ
พี่
Defuser is active. Protected at all costs.
เฮ้ยล่างเหลือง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 เหลืองดันเลยดันเลยสวย
โอ้เด้อ
Op 4 neutralized. Mission successful.
ดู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 ผมเห็นมันเล่นแกดเจ็ตเว้ย
ไม่
เข้าไปแล้วพี่
เข้าไปแล้ว ทางซ้ายด้วยเหรอ ลองดู
ล้มล้มล้มเดี๋ยวมันซ้ำเดี๋ยวมันซ้ำไปซ้ำ
Op 4 last stop standing.
มันบัฟได้พี่ตายยัง
ฮอเวฮอเวฮอเว
เทเลสมันอยู่เทเลสพี่ดันฮอลเวย์มาได้
ปืนสู้ไม่ได้เลย
Mission failed.
ฮะ
ไหนอ่ะ
กอนซิกอยู่หน้าต่างโซล่า
Spotted by hostiles. Fall back.
เฮ้ยพี่ป่าเดี๋ยวพี่อาจจะตายน้องชาย พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
I wasn't very challenging.
ยัง
ตายกูไปแล้วนี่
ไกลเลยพี่
ซีโร่
อยากเอาไอ้เชี่ยแก๊สมากเลยอ่ะ
Reloading.
อยากทุบมากเลยอ่ะแคสโซ่เนี่ย
ได้เลย
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
โอ้ยอยู่นี่นี่นี่เจอเจอเจอ
พลาดพลาด
แม่งเลยโคกที
เรียบร้อย
Run, but you can't hide.
Op 4 last stop standing.
มันเป็นแคสโซ่เลยอ่ะ
Hostiles eliminated.
ไม่ต้องเปิดเนี่ย
คนเล่นเลยพี่
โอ้มันยิงใต้ตีนเหรอ
ใช่ใช่มันเล่นใต้ดิน
Your location has been compromised.
พอดีกู
Run, but you can't hide.
เห็นปะเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะ
ได้
เห็นอะไรปะเห็นอะไรปะ
แซลมอนมันโดน
เป็นลุมเป็นลุม
เฮ้ยแตก
เฮ้ยโอ้โห
Op 4, last operator standing. Op 4.
โอ้ช้าอะไร
เสียใจมาก
แม่งลิงใหญ่เลย
ดูแม่งช้า
ตั้งโลเล่นมาตั้งโลเล่น
กะสู้แล้ว
คนเชียร์โผล่ข้างล่าง
Bomb has been located.
เล่นยิงไหน
Loading new match.
พี่ยิงอาร์ติกพี่ยิงเช็ค
ใช่ไหมตายเหรอ
เออ
โอเค
มันจะฟักมัน report กูแน่
มันมีเมโทรนะ
เวฟดูกล้องพี่หน่อยดิครับพี่อ่ะ
โอ้โหโดนแฟงไอ้สัตว์เอ้ย
คิดดอมตัวหนึ่งอ่ะ
เอาเลย
ฟอตายฟอตายฟอตายตัวให้ทีนึง
Let's see who's nearby. Swapping back.
หลัง
ตายโอ้
มันอยู่ห้องเอกสารอ่ะล่อมันเลยให้มันกลัวหน่อย
สองตัวนะให้ผมรอดยังไงล่ะ
เนี่ยกูรอดแล้วเนี่ย
หมูน่ะเออมันต้องเล่นอย่างนั้นเว้ยรอเลยนะเวฟตายแล้วท้ายแตกแล้วตอนนี้กลับทันไง ทีนี้ท้ายแตก
จบ
ไม่ลงตรงนี้ไง
The defuser has been recovered.
โยนโยนโยนนี่หลังที่ล้มอ่ะวอลแบง
เข้าหน้าต่างได้โย
แบนดิตอยู่นี่นะแบนดิตอยู่เนี่ยหลังไอ้ที่มันล้มอยู่อ่ะ
เฮ้ยแล้วกูโดดทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยพี่เดี๋ยว
เนี่ยระวังนะ
มันเล่นเลขแฟงแฟงแฟงเลขสองเลขสองปลาหมูแจ๊กแจ๊กเลขสองสองตัวเลยสองตัวสองสอง
โอ้ย
Op 4 eliminated.
เฮ้ยโมดีว่ะแล้วกูโดดทำไมก่อนวิฟ
ก็นั่นแหละ ผมนี่งงเลยพี่เมื่อกี้
แล้วกู
เฉย
เอ้ามันมีตัวปุ่ม
ต้องทำตัวหน้าเด้าแล้วแหละเวลาเหลือแล้ว แม่งไล่จับ
ไม่ต้อง
นี่ก็มาแล้วโยนยกไปด้วยตอนนี้แฟดมันมาไง
มอนตี้ไอ้นี่ตาย
เอ้าบนหัว
ฮิบานะตายฮิบานะตายฮิบานะตาย
เหลือมอตตี้นะมอตตี้อยู่ไหนอะ
มอนตี้อยู่กับฮิบานะ open area เดี๋ยวมันเจาะได้
เอ้าพี่มอนอยู่ใกล้แคทเทิลนะแคทเทิลไม่ใช่เหรอ
แล้วเส้นไหนมาจากทางนู้น นี่เล่นหน้าเจาะอยู่
ปั๊ม
ไหลมาแล้วน้องลงมาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลย
ล็อกเกอร์เปล่าวะ
เข้าได้ป่ะตอนนี้เข้าได้ป่ะเว็บเข้าเลยนะ
ยังไงพี่ตรงโอ้โหได้อยู่ พี่ไปอยู่ในห้องไอ้นี่เอา ห้องเล็กอ่ะ
เข้าไปแล้วมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามี
Defuser is online and active.
ก็มี
One op 4 remaining.
เข้าประตูไปแล้วเข้าประตู
อุ้ยพี่
สวย
Op 4 eliminated.
วิ่งผ่านไปเลยตามแต่แจ็ควิ่ง
เล็งงานเล็งอยู่เล็งอยู่
ไม่ตอนแรกไปกลัวพี่กลัวยิงน้องไง
ปืนกูเบามาก
เฮ้ยเฮ้ย
ครับเล็งหน้าจอดิ
มีปะ
มาแล้วมาแล้ว
โดนเช็คเอาโดนเช็คเนี่ย
ตามตัวนึงตัวนึง
จะยิงได้ไหมวะ
อยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม มันเล็งที่เรา
นี่ย่องขึ้นไปดิเขียวนี่
อ๋อ defuse drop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 
ช่วยเขาด้วยเขาโดนชาร์จมันเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
Op 4 last
ไงตัวเดียว
เออ
Victorious. Hostiles eliminated.
สัตว์เจอไฟฟ้าสั่งไฟฟ้าก็เจาะยากหน่อยเลยว่ะ แต่ด่านนี้เล่นไปเลยพี่คาเวล่าโคตรตีนสุดแล้ว
Down to 15 seconds.
รอเลยที่บัณฑิตอ่ะ
Time expires in 10 seconds.
เจ็บแล้วพี่เราเห็นผมเลย
Last operator standing.
เฮ้ยโดนชาร์จไอ้เหี้ยเว็บ น้องพี่มันนอนมันนอนมันนอน
โอ้ย
มีตัวนึงมีตัวนึง
ตรงไหน
ย้ายไฟย้ายไฟไปเลยย้ายไฟไปฝั่งนู้นเลย
แปลแล้วของนู้น
เอาเฮ้ยแจ็ค ทำอะไรอ่ะไม่ยิงอ่ะ
ไม่ตายอีกแล้ว เฮ้ยดีมาอาด้วย
ทางไหนเนี่ยข้างล่าง
ไซส์อ่ะไซส์ดีอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยซีโร่ยิงกูได้ไงวะ
พี่ขวาขวา
ขวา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 
มันบูทแล้วมั้งซิก้านะ
ซ้าย
Op 4 last operator standing.
นั่นแหละ หน้าจอ
พี่ขวา
โอ้แอบไปเลยพี่พี่ไม่ต้องไปสู้เขา
วิ่งหนีเลยดิฟิวดอก วิ่งหนีเลย
ไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
Down to 15
ขวาพี่ออกขวาออกขวาทางซ้ายไปทางซ้ายแอบไว้ ใครล็อกต้อง rotate ให้หน่อยดิกำลังจะเอาโดรนไปใส่ให้
ฮันเตอร์ตายเข้ามาได้แอดอ่ะ
They got my baby.
มีกระจอกหัว